สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการกล่องดำครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับทางช่อง 3 เย็นๆอย่างนี้นะครับเรื่องราวของครอบครัวที่ต้องรวม3อย่างอย่างที่บอกเอาไว้นะครับเรื่องราวของโชคความรู้ความสามารถอันนี้คือต้องเทียบของเราแล้วโชคเราขนาดนี้ดีขนาดไหนรู้ขนาดไหนนะฮะแล้วเราต้องการเท่าไหร่ต้องโป๊ะพอดีนะมันจะได้ไม่ต้องไปตัดทอนลงไปนะครับเราคุยค้างต่อจากเมื่อวานนี้นะคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักบอกคู่ทรหดฝ่ายชายเป็นทหารฝ่ายหญิงเป็นตำรวจ
ค่ะ
ใครไปจับใครมาเปล่าครับเนี่ย ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> จับทั้งคู่
ครับ
จับทั้งคู่
ต่างคนต่างจับกัน
นั่นแหละเริ่มแล้วต่างคนต่างจับกันแน่
อ่า
น่ารักเฮ้ยกี่ปีแล้วนะกี่ปีแล้วนะฮะ
ก็เกือบเกือบ10 ปีแล้วค่ะ 7-8
10 ปีแล้ว
10 ปี
ปี
ลูกกี่คนนะครับเนี่ย
คนเดียวค่ะ
คนเดียวครับ
คนเดียวนะฮะตอนนี้ในข้อมูลบอก3
ค่ะ
ขวบแล้ว
3 ขวบค่ะ
3 ขวบ
3 ขวบผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะฮะน้องอะไรฮะ
น้ำฝนค่ะ
น้องน้ำฝนน้องน้ำฝนก็คงจะน่ารักเลยทีเดียวฝ่ายชายคิดว่าเพลงที่เหมาะกับฝ่ายหญิงก็คือเพลง
น้ำฝน จำหม่ำครับ
จ้ำเม่า นะเพราะจ้ำเม่ามันน่ารักนะอย่างเพลงนี้เขาให้เรามาเราถือว่าเรายอมรับไหม
เออก็โกรธเหมือนกันค่ะ
โกรธเหรอ
อยากสวยอ่ะ
อยากสวยแล้วทำไมไปว่าเขา
อืม
ไม่ได้ว่าครับ
ไม่ได้ว่าเขาว่าจ้ำม่ำนี่เป็นคำชมนะ
ครับ ครับ
จ้ำม่ำซะจริงนะน้องเอ๋ย แต่ฝ่ายหญิงก็บอกมีเพลงให้มาเหมือนกันเป็นเพลง
พี่มีแต่ให้ค่ะ
พี่มีแต่ให้ดูหวานเลยนะ เสร็จเลยเราจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงให้อะไรเขาบ้างอ่ะ
ก็ถ้าเขาขอทุกอย่างก็ให้ทุกอย่าง
มีอะไรที่ขอแล้วเขาไม่ให้มีไหมฮะ
ก็ได้ทุกอย่างค่ะ
มี
มีเขาบอกมีอะไรที่ขอแล้วไม่ได้
พี่
ขอทองไว้ยังไม่ได้ให้เขา
ขอทองเอาไว้ ยังไม่ให้เพราะอะไรอ่ะ
ยังไม่มีครับตอนนี้
แต่ถ้ามีทุกอย่างให้หมด
ครับ
ค่ะ
โอ้โหเส้นดินเนี่ยก่อนที่จะเล่นนะฮะหลังแต่งงานฝ่ายชายเรียกผู้หญิงว่า
ไอ้อ้วนครับ
ไอ้อ้วน ฝ่ายหญิงครับเรียกฝ่ายชายว่า
ไอ้เท่า
ไอ้เฒ่า คือเราต้องมองเป็นภาพของครอบครัวแล้วเขาเรียกกันเองนะฮะ
ค่ะ
นะก็คงจะมีความหมายคำว่าอ้วนเนี่ยคงจะนึกออกคำว่าเฒ่าเนี่ยมันต้องมีความหมายสิ
อ๋อก็ไม่ทราบเหมือนกันก็คือเรียกไปไม่อะค่ะก็เรียกเรียกเรียกแล้วติด
แซว แล้วไอ้เฒ่ามานี่มาเก็บของนี้ไปเงี้ยเหรอมาทานข้าวแล้วอย่างนี้เหรอ
ครับ
ค่ะ
แล้วเอาอ้วนทำเสร็จย่างหน้าอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห จริงใจ ทหารตำรวจนี่นะแต่ว่าน่ารักนะถือว่าพูดกันตรงๆเลยทีเดียวเอาละเอาละมาถึงเกมของเราตรงนี้แล้ว ลองเทียบจากตัวเรานะ
เอา
กติกากล่องดำผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกกล่องที่มีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาท โดยคำถามในแต่ละข้อจะเกี่ยวกับของที่อยู่ในกล่อง ถ้าตอบถูกรับเงินรางวัลตามที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าตอบผิดจะไม่ได้รับเงินรางวัลใด ๆ เลย แต่ถ้าไม่มั่นใจ ผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์เปลี่ยนกล่องใบใหม่ แต่เงินรางวัลจะถูกหาร 2 จากมูลค่าที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าเปลี่ยนอีกครั้งเงินรางวัลจะถูกหาร 4 เปลี่ยนอีกหาร 8 และหารไปอีกเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนจนกว่าผู้เข้าแข่งขันจะตัดสินใจเล่น ที่สำคัญ ถ้าผู้เข้าแข่งขันตัดสินใจเล่น และมีการถามคำถามเกิดขึ้น ผู้เข้าแข่งขันจะไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเป็นกล่องใบใหม่อีกต่อไป
ครับ
เอาให้โป๊ะไปเลยหรือว่ากะว่าจะมีเปลี่ยนเหมือนกัน
ก็ตกลงกันไว้แล้ว
โป๊ะไปเลยดีกว่านะ
ครับ
ให้เขา
ลองดูฮะคู่นี้จะเป็นยังไงฮะตั้งไว้เท่าไหร่แล้วจะสำเร็จหรือไม่จะดูไหมฮะหรือว่าจะอยู่นี่
ว่าไงเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เลือกเราเลยครับ
เอ้ยไม่มี
นี่เขาว่ากันตรงๆเลยหลักอะไรฮะ
หลัก
หลักสี่ค่ะเลขสี่
หลักสี่ขอขึ้นต้นด้วยเลขสี่
เอาเลย ค่ะ
เลขนำโชคเหรอฮะ
เลขสี่ เลขเขาบอกเลขนำโชค
เลขนำโชค
เลขนำโชค
ครับไม่สี่ก็หก
ไม่สี่ก็หก
4กับ 6
ครับ
แต่นี้มนุษย์สี่อะไรอยู่นะฮะ
สี่หก
<laughs>
400,000ค่ะพี่
เท่าไหร่นะฮะ
400,000 ค่ะ
400,000 ครับ
400,000
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
ขอดู
ต้องถือว่าไม่น้อยนะ
ครับ
ทำไมถึงเอาถึง400,000เนี่ย
เขาอยากดู
อ๋อมันเป็นความอยาก
ครับ
ความอยากของเขาอยาก
เห็น
ครับ
ดูอยากดู
ทางทหารอยากเห็นว่า 400,000
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไง
ได้
ครับ
ทางตำรวจว่าไง
เปิดให้ดู
เปิด <laughs> โอ้คุณอยากดู
เปิดให้ดู
ก็เปิดให้ดูเหมือนกับของเราเลย
เปิดให้ดู
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูตกลงนะ400,000นะ
ครับ
ค่ะ
400,000ครับโอ้โหต้องถือว่าไม่น้อย
ค่ะ
ไม่น้อย400,000ครับ
โอ้ยเสียว
เสียวนะถามดีกว่าเป็นการตัดสินใจของใคร
ค่ะ
ของ
ของเขาค่ะ
ของครับ
ของทางนี้นะ
ให้เขา ให้เขา
ครับ
ฝ่ายชายฝ่ายชาย นี่ถ้าได้อย่าลืมซื้อทองนะ
ครับ <laughs>
เรื่องเล็กเลยทองกันเป็นเศษเลยนะมาแล้วโอ้กองไม่ใหญ่นะ เอาละครับ400,000ครับ400,000ครับ ดูที่จะเห็นอะไร เปิดแล้วครับ
พจนานุกรม
ชะโงกไปดูได้ครับเอาละครับ
อึกเลย
โอ้โห ปลักกักบลึบตึบเลยครับเนี่ยอ่านว่า
พจนานุกรมค่ะ
พจนานุกรมฉบับ
ฉบับราชบัณฑิต
แบบ
ราชบัณฑิตย
ราชประดิษฐ์
ยสถาน
สถานพุทธศักราช 2542 ครับเจอก้อนนี้ถังกันปั๊บเจอปั๊บตอนนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
542 เป็นคนชอบอ่านหนังสือ
เอ้าพอได้นี่
แต่ หนังสือนี่ที่บ้านมีน้องชายมีเขาซื้อเก็บไว้แต่ไม่เคยจับ
มีด้วย สรุปว่าถ้าเกิดเห็นตอนนี้วินาทีที่เห็นปั๊บตั้งตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นในใจ
อยากจะไปขว้างของที่บ้านทิ้ง
หรืออยากจะไปกราบนะเอาฟังข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้นะครับนี่คือพจนานุกรมนะครับฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับพุทธศักราช 2542 ฉบับล่าสุดโอ้โห 400,000 ครับเล่นหรือไม่เล่นอ้าวบ่นกันได้เลยตัดสินใจให้ดี
แล้วแต่แกแล้วเรา
ขอเปลี่ยนเลยครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆคิดได้นะ
เปลี่ยนดีกว่า
คือไม่ต้องคิดมากเลยใช่ไหม
เธอตัดสินใจนะ อ่ะ
ตกลงยังไง
ให้เขาค่ะวันนี้
ให้เขา คือเขาก็เป็นคนเลือกด้วย
ใช่
ครับ
อยากเห็นนัก 400,000อ้าวมาใกล้ๆเอาหน้ามาดูซะ
ครับ
เห็นหรือยัง
คำถาม400,000
400,000บอกอยากเห็นมากนะว่าจะคำถามอะไรนะตกลงไม่เอาเลย
คิดว่าตอบไม่ได้
400,000ขอเห็น
ครับ
ค่ะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอา
อึ้ง
สะใจพอใจไหม
เข้าใจเลยครับ
ได้เห็นแล้ว
ครับ
กลับบ้านจะไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าฉันได้เห็นแล้ว400,000ตกลง
ไม่ค่ะ
ไม่เล่นนะ
ไม่
ไม่เล่นตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะทำได้นะครับเปลี่ยนไปนั้นเจอเท่าไหร่เลือกเท่าไหร่ถูกหาร2กับมูลค่าหน้ากล่องนะฮะเพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะได้ไปเท่าไหร่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ได้ไปเลยต้องไปเสียครึ่งหนึ่งแล้ว
ได้ค่ะ
ลองดูเล่นๆว่าเราจะถามอะไรไหม
อย่าบอก
ได้ครับ
ฟังเล่น
นะว่ากี่หน้า
ครับ
ๆฟังเล่นๆนะว่าจะถามอะไรอันนี้ไม่เล่นแล้วนะฮะไม่เล่นนะฮะไม่เล่นแล้วนะฮะฟังเฉยๆว่าเราจะถามว่าอะไร
ครับ
ลองดูคำถามนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ คำถามลองฟังดูว่าจะตอบได้หรือเปล่านะครับพยัญชนะไทย44ตัวมีพยัญชนะที่ไม่มีคำศัพท์อยู่กี่ตัวและตัวนั้นคือตัวอะไรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอื่นก็จะมีคำต่างๆมาได้เลยตัวอื่นนี่นะ
บนตาโอ
ไม่มีคำศัพท์อยู่กี่ตัวอะไรบ้าง ผมเปิดดูแล้วคำตอบมาแล้วแต่ผมขออนุญาตเปิดดูหน่อย
ไก่จิกเด็กตาย ไก่จิกเด็กตายเด็ก
ผมจะเปิดตั้งแต่กอไก่เลย
ตายบนปากโอ่ง
ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อุ้ย
อักษรไม่ใช่เหรอ
ก็อักษรพยัญชนะไงที่ไม่มีในนี้
คิดว่ากี่ตัวฮะ งงเลยตกลงไม่เล่นในดีแล้วใช่ไหมไม่เล่นในดีแล้วในนี้คำตอบนะฮะเฉลยออกมานะครับมีอยู่ทั้งหมด3ตัวครับ
จากพจนานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542 พยัญชนะไทยที่ไม่มีคำศัพท์นั้นมีอยู่ 3 ตัวคือ คอขวด คอคน ที่ปัจจุบันได้เลิกใช้ไปแล้ว และตอประตักที่ไม่ได้ขึ้นต้นคำศัพท์ใดเลย แต่มีคำศัพท์ที่ใช้ตอประตักที่เราคุ้นเคยเช่น ปฏิบัติ ปฏิวัติ ปฏิเสธ เป็นต้น
ไม่เล่นดีแล้วนะแต่ได้เห็นแล้ว
อืมอึ้งเหมือนกัน
เอาละฮะตกลงเปลี่ยนเลือกใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ก็เอานะ40,000ค่ะ
ลังเลครั้งที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่นะ
40,000
40,000
ครับ
นี่คุณลงมาบุ๊บอย่างนี้เลยเหรอ
ก็หนูจะเลือกแต่แรกจะเลือกตั้งแต่แรก
อ๋อนี่ ฝ่ายชายเลือกไอ้ฉันน่ะอยากเห็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
400,000ถ้าฉันไม่ได้เธอเลือก
ครับ
ค่ะ
เอา 40,000โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะแล้วสมมติผมพูดย้อนไม่ได้เลือก
ค่ะ
40,000 ตั้งแต่แรกนะ
ใช่
แล้วถูกเต็มแต่ถ้าถูกอันนี้
แต่ไม่เป็นไรให้เขาก่อน
20,000 ยังดีกว่าไม่ถูก
ครับ
ก็ยังดีกว่าเอาอย่างไร 40,000 ก็ให้ถูกไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะตอนรอ 40,000 นะฮะ
ครับ
ค่ะ
40,000 ครับ แม่เปลี่ยนทีนึงหักโครมเลยครับ ดีเหมือนกันนะชีวิตนี้ สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
400,000 ไปซะ
เอาละฮะจาก400,000ไป 40,000 โอ้ยังเป็นเลข4อยู่นี่
400,000ไปซะ
ครับ
ค่ะชอบ
ยังนำโชคอยู่ยังนำโชคอยู่
โชคเลขสี่ด้วย
ตอนนี้เธอดูฉันบ้างแล้วนะ จากที่ฝ่ายเธอนำนะ 40,000เหลือ 20,000เหลือ 20,000ลองดูนะครับ
ค่ะ ขายของต่อ
40,000ครับ แม่คู่นี้พลิกเร็วมาก โป๊ะจากแสนมาเป็นหมื่นแบบแวบเดียวมาข้างล่างเลยนะฮะ อย่ายากกว่าอะไรยุ่งเลยนะครับเนี่ยมันแล้วแต่โชคครับ ก้มไปดูได้ครับท่านผู้ชมยังไม่เห็น ว้าว
ใบสั่ง
ใบสั่งครับอีกเอกสารอย่างเดียวเป็นประมาณหนังสืออีกแล้วนะฮะ อะไรครับเนี่ย
ใบสั่งจราจร
ใบสั่งของเจ้าพนักงานจราจร
ไอ้เต้าเอ้ย
ฮะ ฝ่ายหญิงนี่เป็น
เป็นตำรวจค่ะ
อะไร เป็นตำรวจ
ค่ะ
แล้วตำรวจสังกัดอะไรฮะ
อ๋อเป็นทำงานธุรการอยู
ธุรการแต่นี่จราจร
่ พระพุทธบาทเขามีจะมี
ใบสั่งจราจร โอ้นี่ใบสั่งจราจรแบ๊บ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 เอาละพอจะคุ้นๆอยู่บ้าง
อยู่อะค่ะ ก็ไม่ได้ทำหน้าที่นี้ <laughs> แต่ก็ดู
ได้ลุ้นนะ ไม่รู้นะจะเล่นไม่เล่นอย่างไรตรงนี้นะฮะเอานะครับเราไปมอบโชคตรงนี้กันก่อนนะครับกับนมเปรี้ยวดัชมิล UHT และกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการกล่องดำตรงนี้นะครับกับเรื่องราวของใบสั่งแหมเห็นแล้วใครๆก็ไม่อยากได้กลัวแต่ส่วนใหญ่ก็ทำผิดกฎอยู่เรื่อยนะมันก็เลยต้องเจอนะครับเอานะครับเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วคู่นี้จะเล่นหรือไม่เล่นนะฮะถามเลยตอนนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
รู้สึก รู้สึกก็
ได้ลุ้น ได้ลุ้น
ได้ลุ้น
นะ
60-40
ฝ่ายทหารรู้เรื่องนี้บ้างไหมฮะ โดนบ้างไหมดีกว่าโดนบ้างไหม
ไม่เคยโดน
ชีวิตนี้ ไม่เคยโดนเลย
ครับ
ตำรวจเองเคยโดนบ้างไหม
โดนค่ะ
ตำรวจเองยังโดนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรื่องธรรมชาติข้อมูลเบื้องต้นนะครับนี่คือใบสั่งนะฮะอาศัยอำนาจแห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช
สองรอบ
2522 นะครับแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินะฮะจราจรทางบกฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2535 โอ้ฟังข้อมูลวิชาการแล้วน่ากลัว
ค่ะ
ใบสั่งหรือเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่าใบรับแทนใบอนุญาตขับขี่ ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา 140 วรรค 3 ซึ่งเมื่อถูกจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ไปแล้วให้ใบรับแทนใบอนุญาตขับขี่มาเพื่อใช้แทนไปก่อน
คราวนี้นะฮะ 40,000 แต่ว่าเปลี่ยนใจลังเลเลยหาร2เหลือ 20,000 เล่นหรือไม่เล่น
เล่น เล่นค่ะ
เล่นเลย
เล่นเลย
ชัดเจนมากแต่ที่ 400,000 ก็เร็วมาก <laughs> ฝ่ายชายมีความเห็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็เขาทำ ตรงเกี่ยวกับหน้าที่ของตำรวจก็
เขาน่าจะได้
เขาน่าจะได้
ถ้าเกิดครั้งนี้ตำรวจทำผิดทหารจะว่าไหมครับ
ไม่ว่าครับ
ไม่ว่านะครับแล้วถ้าเกิดตำรวจสั่งให้ทหารไปซักผ้าทหารยังซักอยู่ไหมครับ
ครับ ซักครับ
<laughs> ครับถูกต้องแล้วครับแม่ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนเอานะครับตกลงเล่นแล้วนะครับ
ค่ะ
20,000นะครับจาก 40,000 ตรงนี้จะถามอะไรอู้เราก็อยากให้ถูกเนอะ เอาละแล้วเจ้าตัวบอกโอ้ยตำรวจยังโดนเองเลยเพราะฉะนั้นทุกคนนะมันก็มีผิดพลั้งบ้าง ลองดูนะครับคำถามจะเป็นอะไรนะครับฟังดีๆนะครับ
ค่ะ
ถ้า คุณถูกยึดใบขับขี่และได้รับใบสั่งนะฮะอย่างนี้นะครับใบสั่งนี้จะสามารถใช้แทนใบขับขี่ได้ อีกกี่วัน
กี่ ใช้แทนได
ใจเย็นๆ
้ ใช้แทนได้กี่วันวะเพราะปกติใบสั่งมีอายุแค่7 วัน เจ็ดไม่ใช่7 วันจะต้องไปเอาคืนจากเจ้าพนักงาน
40,000ครับ แต่ว่าลังเลเป็นหนึ่งครั้งขอเปลี่ยนเลยกลายเป็นหารสอง
7 วันเพราะว่ามันให้เสียค่าปรับภายใน7
20,000
วัน
ไม่ตอบก็ไม่ได้
ตอบค่ะ
ตกลง
ตอบค่ะ
ตอบครับ
ตอบแล้วนะครับ
<laughs>
ตำรวจผู้ซึ่งก็เคยโดน
เดี๋ยวก็รู้ จราจรจะลุมเราไหม
มีไหมจราจรที่สนิทอยู่ในงานของเรา
<laughs> จราจร อ๋อก็อยู่ในโรงพักก็รู้จักกันหมดแค่100
ใน
กว่าคนเอง
ที่สนิท สักคนหนึ่งตอนนี้เป
ที่สนิทที่สนิทนะคะก็คนเปรียบเทียบปรับค่ะ
ชื่ออะไรฮะเป็นยศอะไรฮะ
สิบโทค่ะสิบตำรวจโท
สิบโท อะไรฮะ
สิบตำรวจโทพรเพชร
สิบตำรวจโทพรเพชร
ค่ะ
นะจริงๆถ้าไปเขาจะรู้คำตอบนี้เลย
เพราะ เพราะว่า ใช่เพราะว่าไปขอเขาบ่อย
เอ๊ะไปทำอะไรผิดอยู่บ่อยๆคุณ
ก็ไม่ใช่ค่ะก็คือเราจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์กับคน ทุกคนประชาชนขอต้องให้เป็นนโยบายนาย นโยบายของผู้กำกับ
ไปขอแต่เราไปทำผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ
ขอต้องให้ ไม่ใช่ค่ะก็คือใครขอก็ให้เขาจะได้ คล้ายๆว่าไม่กล้าจะได้ไม่กล้าทำผิดอีก
ตกลงตอบมา
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
7 วันค่ะ
7 วันตอบมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห 20,000ครับจะได้ไม่ได้
เข้า เข้าอะ
ไม่ได้ก็ ทั้งโรงพัก
อิวอิวอิว
จะลืม ถ้าได้ก็รอดตัวไป ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ7 วันไม่เฉลยเอาไหม ไปไหนไหม
ไม่
บินเคยขึ้นเครื่องบินยัง
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
เคยแต่ขึ้นเขาอย่างเดียว
ขี่ม้ารอบเมืองนี้นะ ทางฝ่ายชายได้ขึ้นเครื่องบินยังฮะ
เคยขึ้น
ไป ของทหาร
ครับ
มา
430ป่ะ
430
ขนของขนเครื่อง
แล้วก็ ขึ้นฮอครับ
ขึ้นฮออะไรต่างๆนี้ไป แต่ว่าไปเครื่องบินที่มีคนดูแลบริการไปเที่ยวเที่ยวดีกว่าเนี่ยผมพยายามรณรงค์อยากให้ไปเที่ยวทะเลกันเนี่ย
อายะ
นะเอาไหม หรือเอาเขาไหมชุมพรกระบี่ภูเก็ตอะไรเงี้ยเอาไหม
เอาวะ
ไปไหมสองคนเลยสองคน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
พักสักนิดนึงแล้วไปเที่ยวนี่มาแล้ว Fly บริการนะครับเรื่องราวของตั๋วเครื่องบินทั่วโลกเลย ไปไหมไปไหม
แล้วแต่พ่อนะ
เอาเอาละเอาละ
แล้วแต่แกตาเต้า
อ่า
หรือมั่นใจเรา
อ่ามั่นใจ
เอามั่นใจ
ตกลง
ฟังคำตอบค่ะ
ฟังคำตอบนะครับไม่บิน เดี๋ยวบินเอง เดี๋ยวบินเอง ถ้าถูกยึดใบขับขี่และได้รับใบสั่งอย่างนี้นะครับสามารถแทนใบขับขี่ได้กี่วันตอบว่า
7 วันค่ะ
7 วันตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับเลือก 40,000 เปลี่ยนใจ1ครั้งหาร2เหลือ 20,000 คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ ผมก็ภาวนาอย่าให้เลือกว่าจะไปบินบนนะผมจะยุ่งเลยทีเดียวนะครับนะมั่นใจได้เลยนะโอ้โห7วันเนื่องจากมีประสบการณ์
ใบสั่งนั้นเป็นสิ่งที่คล้ายบันทึกจับกลุ่มที่ตำรวจจะต้องทำขึ้น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาพร้อมบันทึกจับกลุ่มส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี แต่เพราะคดีจราจรเป็นคดีที่มีโทษเพียงเล็กน้อย และเป็นโทษปรับเสียเป็นส่วนใหญ่ กฎหมายจึงอนุญาตให้ตำรวจจราจรเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่เพื่อเป็นประกันว่าท่านจะไปที่โรงพักแล้วออกใบรับแทนใบอนุญาตขับขี่ให้ท่านไปชำระค่าปรับภายใน7วันโดยไม่ต้องเอาตัวไปโรงพักทันทีเหมือนคดีอาญาอื่นๆ
โอ้โหรู้สึกไงบ้างตอนนี้ ทำสำเร็จ
รู้สึก
400,000เป็นไงบ้าง 400,000 400,000เป็นไง
ก็ไม่เป็นไร
แหมสะใจอย่างเดียวแต่ไม่ได้ตังค์นะเห็นไหม
400,000 เธอ ไม่เป็นไรค่ะ
ตกลง 40,000 ได้ไม่งั้นได้ 40,000 เต็ม
ขอจับมือด้วย
โอ้ยินดีครับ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 โอ้เอานะครับนมเปรี้ยวดัชมิล UHT นะครับมอบให้ 20,000 อย่างนี้ก็เป็น ประสบการณ์อย่างหนึ่งเพราะถ้าเกิดว่าเราไปเลือก 40,000 เลยเนี่ยมันก็ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามั่นใจชัวร์ๆนะแต่ถ้าเพื่อความสะใจมันก็มันไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
20,000 ก็คุ้ม
ครับ
เป็นไงฮะสรุปแล้ววันนี้เล่นออกมาหมดแล้วกว่าจะลงมากว่าเล่นเสร็จออกมาเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็โล่งแล้วแถมยังเป็น อยู่ในหน่วยงานของเรา
โอ้ไม่งั้นเสียฟอร์มเสียฟอร์มเดี๋ยวหน้าระเบิด
เสียฟอร์ม
นะครับอ้าวขอขอบคุณหน่อยนะครับสถานีตำรวจนครบาลนพวงศ์นะครับแล้วก็สินค้าของต่างๆหลายๆชิ้นนะก็ขอบคุณไปด้วยนะครับที่ให้มาเผยแพร่กันตรงนี้นะฮะขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ สนุกสนานไปแล้วอีกหนึ่งคู่นะครับลองดูว่าคู่ต่อไปจะเล่นยังไงนะครับไปที่จักรยาน LA เอาละ ปิดตาไว้ปิดตาไว้เดี๋ยวตกใจ ดูที่ว่าจะเป็นคู่ไหน อ้าว ไหนใช่ไหมอ้าวมาครับคู่ล่างสุดเลยครับ โอ้เอาแล้วครับคู่มีสิทธิ์นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอานะครับต้องคุยกันนิดนึงฝ่ายชายคุณอะไรครับ
วรยุทธ์ครับ
คุณวรยุทธ์นะครับฝ่ายหญิงครับ
นารีค่ะ
นารีนะครับโอ้เราเห็นภาพตรงนี้นะฮะก็จะเป็นภาพที่ ถ้าฟังประวัติแล้วจะประทับใจมากถึงความรักของคู่คู่นี้ที่มีให้แก่กันตรงนี้นะครับทั้งหมดกี่ปีแล้วนะครับคู่นี้
22 ค่ะ
22 ปีท่านผู้ชมครับ22 ปีอยู่ด้วยกันคุณวรยุทธ์ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
ครับ ใช่ครับ
นะครับหลังจากแต่งงานกี่เดือนครับ
8 เดือนครับ
หลังจากแต่งงาน8 เดือน8 เดือนนี่ยังแบบ เขาเรียกว่าหอมหวานเกิดเหตุขึ้นมาเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ตรงนี้กลับมาอีก20 ปียังอยู่ด้วยกันมาต้องนับถือใจสุภาพสตรีมากใช่ไหมคุณวรยุทธ์
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
โอ้โหน่าสนใจนะครับหลังโฆษณานะครับสักครู่นะครับกล่องดำครับ เอาละครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการกล่องดำตรงนี้นะครับเราคุยค้างกันอยู่นะ
ครับ
นั้นขออนุญาตคุยต่อตรงนี้นะฮะกับคู่นี้นะครับ แหม วินาทีที่มันเกิดเหตุ มันคือยังไงเป็นด้วยเหตุอะไรครับ
ถูกยิงครับ
ถูกยิง
ครับถูกยิงครับ
ถูกยิงนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็เดินไม่ได้เลยเหรอ
เดินไม่ได้เลยครับ
จากตรงนั้นมา
ครับ
ไม่มีลูกด้วย
ครับตอนนั้นไม่มีลูก
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ครองรักครองเรือนกันมาด้วยเหตุอะไรฝ่ายหญิงด้วยจุดไหนที่เราถึง ถ้าพูดตรงๆเลยนะภาษาชาวบ้านเลยทำไมไม่ทิ้งเขา
อยู่พิสูจน์นะคะ
พิสูจน์อะไรครับ
พิสูจน์ให้ผู้คนเห็นนะคะว่า เหมือนอย่างกับ หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน
คือเราพิสูจน์ตัวเรานะ
เพราะว่าเรารักกัน 6 ปี
พิสูจน์ผู้หญิงนะครับ
รักกัน6 ปี
6 ปีก่อนที่จะมาแต่ง
ค่ะ
แต่พอแต่งปุ๊บ
เขาก็บอกว่าต้องไปแน่คือทุกคนรอบด้าน
อ๋อทุกคนบอก
รอบข้าง
จะบอกเรา
ไปแน่
รอบข้างรอบข้างรอบข้างว่าต้องไปแน่
จะต้องไปแน่ เพราะยังเด็กอยู่ ค่ะ
คิดดูที่ตรงนั้นฝ่ายชายตอนนั้นที่เกิดเหตุมานี่เป็นยังไงคือแบบเราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะเฮ้ยภาระแน่นอน
ครับ
สำหรับคนอื่นๆแล้วเราคิดถึงเขายังไงบ้างไหมครับ
ครับ ก็เป็นห่วงเขาอะนะฮะทีนี้ก็เห็นเขาเป็นคนดีมากที่แบบตั้งใจจะอยู่กับเรา นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขารักเรามาก
นั่นน่ะสิแล้วเรารู้สึกไหมว่า
แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราท้อแท้ไม่ได้ เราต้องพยายาม ที่จะต่อสู้
จุดไหนฮะจุดหลักที่ทางฝ่ายหญิงบอกอยากจะพิสูจน์เดียว
คือเราจะไม่คิดถึงวันข้างหน้าแล้วก็จะไม่คิดถึงอดีต จะคิดจะอยู่อย่างมีความสุขทีละนาที
โอ้โห คุณวรยุทธ์ต้องถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก
ครับโชคดีมากครับ
นะฮะ
โชคดีมาก
ข่าวดีครับไม่มีลูกเพราะมีไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับ ครับผมครับ
แต่ปัจจุบันนี้มีแล้ว
ครับผม
มีมากี่ปีแล้ว
7 แล้วค่ะ
อ่า
7 ปีโอ้โห มันยังไงแล้วที่ไม่ก่อนนั้นไม่มีด้วยยังไงครับคุณวรยุทธ์
ก็พอถูกยิงจะเป็นอัมพาตนะครับ
ถึงขั้นข้างล่างนี้อัมพาตเลยนะ
ครับผมครับเป็นอัมพาตครับ
ประทานโทษอีกนิดหนึ่งนะ
ครับผม
ท่อนล่างลงไปนี่ใช้การได้ไหมครับ
หมดความรู้สึกเลยครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
โอ้โห ต้องถือว่า ฝ่ายหญิงนี่ต้องยกย่องมากเลยนะ
ครับผม
ต้องเป็นผู้ที่เสียสละ
ครับ
ต้องเป็นบุคคลที่แบบ เหมือนกับว่า ฟ้าประทานมาให้คุณวรยุทธ์ตรงนี้เลยคือมาเสียสละอย่างเดียวเลยในชาตินี้นะพูดตรงๆนะ
ครับผม ครับครับ
แล้วตรงนั้นก็มีแล้วเนี่ยบอกเป็นผู้หญิง
ใช่ครับ
แล้ว มีได้ยังไงอะถามได้ป่ะไม่รู้
ผสมเทียมค่ะ ค่ะใช้เจาะน้ำเชื้อออกมาผสมให้แบ่งเซลล์ข้างนอกก็ใส่กลับเข้าไป
โอ้โห
ออกมาหน้าเหมือนเขาดิกเลย
โอ้โห
ไม่ต้องพิสูจน์ DNA
ต้องถือถึงความ ตั้งใจความมุ่งมั่นความเป็นแบบ
ครับ
แม่ต้องยกจ้องมากๆเราจะทำยังไงดีต้องปรบมือก่อนครับคู่นี้สุดยอดจริงๆนะ แต่สุดยอดที่สุดเนี่ยต้องเป็นฝ่ายหญิงเลยนะฮะแล้วก็ทางด้านฝ่ายชายกำลังใจอันใหญ่หลวงนะแล้วที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะหน้าที่การงานนี่คือเป็นเจ้าของกิจการนะครับทั้งคู่เลย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะเป็นแบบอย่างที่ดีมากหนึ่งคนแต่นี่หนึ่งคนก็คงจะไม่มีอีกหรือไม่แน่เหมือนกัน
เขาก็จะให้ไปทำอีกแต่บอกว่าตอนนี้47แล้วถ้าทำเลย
แต่ฝ่ายคุณแม่ก็อยากจะมีเหมือนกันใช่ไหมหรือยังไงคุณ
ฮะถ้า
ก็อยากจะ
ไม่ไหว
วรยุทธ์
มีสักคนนะครับ ในคุณหมอบอกคุณภรรยาอายุมากแล้วแล้วคนเดียวก็โชคดีแล้ว
บอกโชคดีแล้ว
โอ้ใช่ใช่นะเพราะยังคง
ครับ เพราะหลังจากคู่เราทำไปแล้วเนี่ยก็มีอีก5คู่ ที่ ฝ่ายชายเนี่ยพิการฝ่ายหญิงปกติ
อ๋อ
ก็ไปทำ
ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
โอ้โหมันต้องแล้วแต่นะ
ก็ยังไม่มีใครประสบความสำเร็จ ครับ
แล้วแต่เหมือนกันนะ
แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่โชคแล้ว
ครับ
ไป
แต่ดวง
โชค
ขอทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าคุณโชคดีแล้ว
ให้พอ
คุณพอเถอะ
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์น่ารักมาก
พอเหมือนกับรายการนี้เหมือนกันนะมันจะมีโชคแล้วก็วัดกับตัวเราด้วย
ครับ
นะแต่ก็ต้องดูเราให้ออกไม่ใช่ว่าคิดไปมากแล้วมันจะผิดหรือว่าคิดน้อยจะถูกนะมันจะพอดีกันมาให้เป็นเกมสนุกสนุกกันไปนะครับอ่านดูประวัติแล้วคู่นี้ต้องโอ้โหน่ารักมากทีเดียวนะฮะ เลิกแต่งงานว่าขอแต่งงานบนชิงช้าสวรรค์ ฝ่ายหญิงในใจนี่ถ้าไม่บอกผลักตกชิงช้านะ <laughs> อย่างนั้นเลยทีเดียวนั่นคือเหตุการณ์ก่อนเกิดขึ้นนะ
ครับ
อะไรที่ทำให้คุณวรยุทธ์สู้มาถึงปัจจุบันนี้นะฮะ
ก็คงต้องเพราะเขาด้วยฮะในความดีของเขา
ภรรยาคนนี้เลยนะ
เพราะว่าเขาลาออกจากพยาบาลที่ศิริราช มาอยู่ดูแลเรา
ครับ
เพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยคงอยู่ไม่ได้ หลายปีคงตายเร็วฮะทำนองอย่างนั้นนะก็อยากจะมาใช้ชีวิตคู่ครั้งสุดท้าย
คือพูดตรงๆแบบอยู่ๆไปเถอะเดี๋ยวคงจะไปแล้วอย่างนี้เหรอฮะ
เอา จะไปแล้ว
โอ้โหแต่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยอยู่ไป
เขาก็เลยตัดสินใจฮะตัดสินใจ
อ๋อไม่ค่ะตอนแรกคิดอย่างนั้นจริงๆค่ะคือ
ตัดสินใจลาออกจาก
ลาออกมาเพราะว่า
คือให้
ราชการนะ
คิดว่าคงจะเสียชีวิตไม่นานอีกไม่นานคงจะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไปเลย
ค่ะแต่อยู่ๆมีชีวิตยาวก็เลยกลับไปทำงานใหม่
โอ้โหเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จได้นะฮะแล้วก็ต่อสู้มาเป็นเจ้าของกิจการมีครอบครัวที่ดีมีลูกที่ดีตรงนี้เอาละมาถึงตรงนี้ของเรานะฮะก็คงจะเป็นสนุกสนุกกัน
ครับ ครับผม
ว่าเราถึงเราตรงนี้นะฮะจะเล่นเกมพิสูจน์ความสนุกของเราตรงนี้กับโชคของเราสักแวบนึงตรงนี้ด้วยเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดีเอาละเอาละผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปแล้ว เท่าไหร่ดีฮะ
ป้าว่า
หลักอะไรฮะ
ป้าตั้งใจมา
1 ล้านครับ
ฮะ โอ้โห หลักล้านเลยด้วยเหตุผลอะไรมันเป็นอะไรที่ต้องอยากจะถามหน่อยเพราะว่าหลายคนปุ๊บบางทีบอกลูกบวชนะแล้วก็ทำงานคุณแม่เสียไปแล้วเนี่ยอันนี้มาเป็นแบบ อย่างนี้ปุ๊บโอ้โหสงสัยมีสิทธิ์เลยทีเดียว นะฮะ1 ล้านด้วยเหตุอะไรฮะคุณวรยุทธ์
คือความจริงแล้วเนี่ยอยากจะเอาเขามาพักผ่อนนะคะให้เขาออกจากงานมาคลายเครียดบอกว่าไม่ต้องซีเรียสเขาก็เลยเขาบอกเธอจะเอามาฉันมาหน้าแตก เขาก็เลยบอกเขาเลือกล้านหนึ่งเลยนะจะได้ตอบไม่ได้
อ๋อจะได้ไม่ได้แตก
<laughs> ตั้งใจมาตอบไม่ได้นะฮะ
อ๋อ ตั้งใจมาตอบไม่ได้แล้วมันได้ขึ้นมาแล้วทำไงดี เดี๋ยวก็รู้นะ
ครับผม
เอาละครับ1 ล้านครับ โอ้โหได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับตอนนี้ อย่าลืมว่าขณะนี้เรากำลังเล่นกับคนมีโชคแล้วนะครับคู่นี้ต้องถือว่าผ่านวิกฤตต่อสู้ เทพยดาฟ้าดินได้พิสูจน์คู่นี้มาพอสมควร
ครับ
แล้วมาพิสูจน์กับเราซะอีกดูสิ1 ล้าน1 ล้าน มาแล้วครับ โอ้โห ของก็ไม่น่าจะเล็กหรือไม่น่าจะใหญ่กำลัง1 ล้านพอดีเลย แม่ ไม่รู้ว่า ตั้งใจแบบเอ้ยเอาจริงๆหรือว่าแบบขอให้มันเห็นเฉยๆแต่นั้นตัวบอกว่าแบบรู้ไม่ถูกแต่อยากเล่นเฉยๆ แม่กำลังได้ลุ้นนะครับว่าจะถูกหรือไม่ถูกละ1 ล้าน คำถามครับ รออยู่ อึ๊บมาแล้วเอ้า
ไม่ใช่ ไม่ลอตเตอรี่
มาแล้วโอ้ยอะไรครับเนี่ยอันนี้เป็นแท่นวางนะฮะทุกคนจะเห็นนี่คือกล่องของรายการครับแต่ว่าสิ่งที่มาเป็นใบนี้ครับ ใบนี้ครับอันนี้ก็คือ
สลากกินแบ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะฮะหลายหลายคนก็บอกว่าไปลองเสี่ยงดูซิว่าจะได้ไม่ได้นะฮะอันนี้คือถูกต้องตามกฎหมายเป็นอย่างนี้แหละครับเอาละครับเราไม่รู้ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นอย่างไรนะครับ เวลาไม่พอ เวลาไม่พอต้องมาเดาใจว่าคู่นี้นั้นจะเล่นอย่างไรต่อไปนะครับก็ต้องข้ามไปสัปดาห์หน้านู้นเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหน่าสนใจเสาร์หน้านะฮะแล้วตามต่อคู่นี้นะฮะคนดวงดีอย่างนี้จะทำ1 ล้านได้หรือไม่นะครับกล่องดำครับสวัสดีครับ นี่คือ Converse รุ่นทำไมใช้คนทอได้เพียงวันละ5 เซนติเมตรเท่านั้น
สมกับเป็น Workpoint จริงๆ ไปหามาได้ยังไง
นะ 200,000นะครับการเล่นครั้งที่2เอา คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งเลย